รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราทุกคนล้วนมีความเป็นนักปรุงอยู่ในตัวครับ ปรุงเพื่อสุขภาพ ปรุงเพื่อความสุข ปรุงให้อร่อยสุดๆไปเลยครับ
การทำอาหารที่สร้างสรรค์สามารถช่วยเติมเต็มชีวิตเราได้เหมือนกัน
มาเข้าครัวกันเถอะครับ
พลพรรค พลพรรคนักปรุง plus
สวัสดีครับ พลพรรคนักปรุงพลัสครับ มาทำก๋วยเตี๋ยวเมนูเส้นง่ายๆกันนะครับ เราจะทำคั่วไก่ครับ สูตรนี้ปรุงง่ายมาก นอกจากพวกกระเทียมหอมตั้งฉ่ายไก่ไข่ต่างๆที่เราเตรียมเนี่ยนะครับ ซอสเราใช้แค่ตัวเดียวเองครับ นั่นก็คือซอสผัดของอสรขวดเดียวจบที่พลชอบมากๆ เพราะว่าเขารวมทุกรสไว้ในขวดเดียวเลยครับ แถมไม่ต้องใช้เยอะด้วยครับเฉลี่ยนะครับ1จานอาหารเราใช้ประมาณแค่1ช้อนโต๊ะจบเลยครับ จะใช้ผัดจะใช้หมักจะใช้ทำน้ำซุปได้หมดเลยครับ อย่างวันนี้นะครับเราจะใช้เนื้ออกไก่ครับพลก็จะหมักให้เขานุ่มๆขึ้นง่ายๆนะครับ ใส่แป้งข้าวโพดลงไปครับ ในตัวหมักไก่นะครับ ไก่ของเราไม่เยอะ เพราะฉะนั้นก็ใส่แค่ประมาณสัก1ช้อนชาพอแล้วครับ แค่คนๆแค่นี้นะครับ เส้นที่พลใช้ก็เป็นเส้นใหญ่นะครับก็ใส่ไว้เลยนะครับ1ช้อนโต๊ะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องปรุงที่พลแนะนำครับ คนที่รักความสะดวกสบายไม่อยากจะพลาดนะครับ สมดุลรสออกมาได้อย่างมาตรฐานอร่อยทุกจานอย่างแน่นอนมีติดครัวไว้เถอะครับเอาละครับ ทุกอย่างพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างที่เรารอหมักไก่นะครับ เดี๋ยวพลก็จะ สับกระเทียมสับหอมเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ลุยกันเลยครับ ผัดด้วยไฟกลางนะครับ จนกระเทียมหอมของเราสุกนะครับ แล้วก็มีกลิ่นที่หอมดีครับเนื้อไก่ที่เราหมักไว้แบบง่ายๆนะครับ ใส่ตามลงไปเลยครับ คั่วชิ้นไก่ของเราให้สุกดีครับ ตอกไข่ฟองแรกใส่ลงไปครับ ใส่เส้นและซอสที่เราเตรียมไว้ลงไปครับ เราค่อยๆคั่วนะครับ ให้เส้นของเราเนี่ยสีสวยครับ แหวกเส้นตรงกลางนะครับ ใส่น้ำมันอีกเล็กน้อยครับ สัก1ช้อนชาพอครับ ไข่ไก่ครับ ยีเบาๆครับ เกลี่ยส่วนของเส้นนะครับ เข้ามาตรงกลางครับ คอยสักพักนะครับ ให้ไข่ของเราเนี่ยขึ้นสีดีครับ สูตรนี้เราเสิร์ฟกับผักกาดหอมนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดไฟครับ เอาชามครอบลงไปครับ คว่ำลงบนจานนะครับ แล้วแต่เลยครับ หลายๆคนเวลาที่ทานก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็จะชอบเสิร์ฟกับซอสศรีราชานะครับ อยากให้ลองทำจริงๆครับ อสรซอสผัดขวดเดียวเอาอยู่จริงๆครับ ใกล้ปีใหม่แล้ววันนี้พลจะทำพาสต้าสูตรพิเศษ สูตรพิเศษยังไงพลจะใช้เส้นพาสต้าที่มีส่วนประกอบของไข่ไก่อยู่ด้วยนะครับ ตัวซอสเนี่ยจะมีลักษณะเป็นครีม ผสมกับมัสคาโปน แล้วก็ปรุงรสด้วยชีสพาร์เมซานนะครับ เข้มข้นขนาดไหนคงจะจินตนาการได้นะครับ เสิร์ฟมาพร้อมกับอกไก่ต้ม แล้วก็เบคอนครับ วิธีการต้มอกไก่ให้ นุ่ม ไม่แข็งกระด้างนะครับ เพื่อนๆนำอกไก่เนี่ยใส่ลงในหม้อพร้อมด้วยน้ำสะอาดใส่ให้ท่วมนะครับ ใส่ตั้งแต่ตอนที่น้ำยังเย็นอยู่เลยนะครับนำไปตั้งไฟครับผม ให้ไก่กับน้ำเนี่ยร้อนไปพร้อมๆกัน พอน้ำเดือด ปิดฝา ปิดไฟ พักให้เขาเย็นลงที่อุณหภูมิห้อง เราจะได้อกไก่ที่สุกพอดีไม่แข็งกระด้างครับ พักจนเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะฉีกเป็นเส้นๆนะครับสำหรับเบคอนเดี๋ยวเราก็จะเอาไปทอดในกระทะไม่ต้องใส่น้ำมันอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยก็พอครับ ทอดให้กรอบครับ เราก็ตั้งน้ำให้เดือดครับ เพราะเดี๋ยวเราจะต้มเส้นพาสต้าไปด้วยครับ เส้นรุ่นนี้จะมีความใกล้เคียงกับเส้นสดนะครับพาสต้าแบบเส้นสดของอิตาเลียนนะครับ ตัวนี้เส้นลักษณะนี้ที่คล้ายๆกับริบบิ้นนะครับเขาจะมีชื่อว่าตาเลตาเล่นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเฟสตโยล่านะครับ นั่นหมายความว่ามีไข่นั่นเองนะครับ เส้นของเขาจะมีความแตกต่างจากเส้นที่รุ่นที่ไม่มีไข่นะครับ รุ่นแบบนั้นจะมีลักษณะ al dente นะครับกรึบๆนิดหนึ่งที่แกนกลาง แต่เส้นรุ่นนี้จะนุ่มๆนะครับ เด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบอยากให้ลองจริงๆนะครับ เดี๋ยวน้ำของเราเดือดแล้วนะครับ เราจะใช้เวลาในการต้มอยู่ที่ 6 นาที ซึ่งระหว่าง 6 นาทีที่เราต้มเส้นพาสต้านะครับพลก็จะค่อยๆทำซอสไปด้วยครับ ใส่เนยตามลงไปครับผม เราจะผัดหอมของเราให้ใสดีครับ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีครับ ใส่กระเทียมครับ พยายามใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ใส่วิปปิ้งครีมครับ ใส่มัสคาโปนครับ ตอนนี้เราจะลดไฟต่ำๆเลยนะครับ และชีสพาร์เมซานขูดครับ ตอนนี้เส้นของเราจะได้แล้วครับ ตักเส้นออกจากความร้อนนะครับ เราใช้น้ำต้มเส้นนะครับ ใส่ลงไปนิดหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวซอสครีมซอสเนี่ยข้นเกินไป ใส่เส้นลงไปครับคลุกเคล้าเบาๆนะครับ ปรุงรสอย่างง่ายๆพริกไทยดำครับ เบคอนครับ ไก่ฉีกครับผม คลุกเคล้าให้ส่วนผสมกระจายทั่วๆครับ พาสเล่เล็กน้อยครับ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ง่ายๆเท่านี้ก็สามารถเป็นพาสต้าจานพิเศษในเทศกาลปีใหม่ได้แล้วครับ อยากให้ลองทำกันดู ลองดูนะครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus
ผมเพิ่งได้น้ำจิ้มสุกี้มาใหม่นะครับ เป็นของเทศไทยครับ ก็เลยคิดถึงเมนูดีๆ ที่เชื่อว่าจะเป็นเมนูที่วางอยู่กลางโต๊ะ รับประทานร่วมกันภายในครอบครัวแล้วสนุกมากๆเลยนะครับ ได้โปรตีนดีๆด้วยครับ เราจะมาทำไข่ตุ๋นสุกี้หม้อไฟครับ ง่ายมากครับวิธีการทำเพราะว่าเราจะจัดเครื่องทุกอย่างลงไปใส่ในนี้นะครับตั้งไฟใช้เวลาโดยรวมเนี่ยครับไม่เกิน 25 นาทีก็เสร็จพร้อมรับประทานแล้วครับสูตรนี้เราใช้ไข่ไก่นะครับทั้งหมด 8 ฟองด้วยกันครับตีให้เข้ากันครับ ปรุงรสครับผม ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำสต๊อกไก่ คนให้เข้ากันดีครับตักส่วนผสมของไข่ตุ๋นราดลงไปครับไข่ตุ๋นสุกี้สูตรนี้นะครับเวลาที่พลเสิร์ฟพลก็จะเสิร์ฟกับน้ำจิ้มสุกี้ด้วยทีนี้เราจะใส่ลงไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพื่อให้รสชาติของเขาเนี่ยผสานไปกับตัวไข่ตุ๋นเลยครับวันนี้นะครับเทศไทยเขามีออกน้ำจิ้มสุกี้มา2รุ่นด้วยกันนะครับที่อยู่ในมือพลเป็นรสกลมกล่อมนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเครื่องแน่นครบรสนะครับและทั้ง2รสชาตินะครับต้องบอกว่าไม่ต้องปรุงเพิ่มครับอร่อยมากทีเดียวครับที่สำคัญนะครับใช้วัตถุดิบในบ้านเรา 100% ครับไม่มีการเจือสีไม่มีผงชูรสนะครับและที่สำคัญกลูเตนฟรีอย่างแน่นอนครับส่วนใครที่ชอบรสชาติจัดจ้านแน่นๆนะครับผมแนะนำครับสูตรนี้ครับรสชาติจัดจ้านเครื่องเต็มขึ้น3เท่านะฮะจะถึงรสมากไม่ว่าจะเป็นรสของกระเทียมมะนาวพริกที่ใช้ก็เป็นพริกกะเหรี่ยงครับสำหรับไข่ตุ๋นสุกี้หม้อไฟของเรานะครับใช้ได้ทั้ง2สูตรครับเลือกเอาเลยแล้วกันครับ1นาทีแรกเราใช้ความร้อนสูงครับ หลังจาก1นาทีผ่านไปลดความร้อนลงมานะครับเป็นไฟต่ำครับตุ๋นสุกี้ของเราต่ออีก20นาทีครับตั้งน้ำจิ้มสุกี้ไว้ข้างๆนะครับเวลาที่เรารับประทานเนี่ยหลายๆคนชอบความจัดจ้านนะครับใส่เพิ่มได้ครับไม่ว่ากันครับ ในการเสิร์ฟก็โรยต้นหอมให้ทั่วนะครับก็ถือว่าเป็นเหมือนการทานสุกี้ที่ไข่เยอะๆนะครับทำให้ได้โปรตีนเพิ่มด้วยครับเพื่อนๆสามารถนำลองไปปรับใช้นะครับอยากจะเปลี่ยนน้ำจิ้มเป็นรสจัดจ้านนะครับอยากจะเปลี่ยนเครื่องเป็นเนื้อวัวนะครับหรือเป็นซีฟู้ดล้วนๆก็แล้วแต่ตามที่ตัวเองชอบได้เลยครับ วันนี้เมนูที่เอามาฝากเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูที่เราทำเก็บไว้แล้วก็รับประทานได้นานๆนะครับอย่างบูตะคาคุนิหรือหมูตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับทำครั้งเดียวเนี่ยเก็บไว้รับประทานได้เป็น10วันเลยครับ บูตะคาคุนิหรือว่าหมู3ชั้นตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็ใช้หมู3ชั้นนี่แหละครับเราซื้อมาเป็นชิ้นใหญ่ๆได้เลยนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับก็คือบางคนเนี่ยเขาจะไม่ชอบเอาส่วนที่เป็นหนังหมูบางๆที่แข็งหน่อยอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับมันจะเหนียวนิดหนึ่งเราก็สามารถสไลด์ออกได้แต่ถ้าเผื่อสมมุติว่า ชอบทานก็เก็บไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับขั้นตอนแรกใช้เวลาเล็กน้อยเราจะนำหมู3ชั้นไปนึ่งเป็นเวลา2ชั่วโมงครึ่งอย่าลืมตรวจน้ำในรังถึงนะครับว่าแห้งหรือเปล่าเราต้องเติมเป็นระยะนะครับนึ่งจนเวลาที่เราเอาไม้จิ้มเข้าไปเนี่ยเนื้อเขานุ่มทั้งชิ้นไม่มีแรงต้านหลังจากนั้นเราต้องพักให้เย็นนำไปแช่ในตู้เย็นประมาณอีก2ชั่วโมงก่อนที่เราจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆครับ ตอนนี้นะครับเรานำหมูของเราเนี่ยไปพักให้เย็นตัวลงดีแล้วครับถ้าเขายังร้อนๆอยู่เนี่ยด้วยความที่เขานุ่มมากครับเวลาที่เราหั่นเนี่ยเนื้อจะแตกเละได้ง่ายนะครับเดี๋ยวเราจะหั่นให้เป็นชิ้นขนาดตามที่เราต้องการเลยนะครับจัดเรียงลงในหม้อวันนี้พลจะใส่ไข่นกกระทาด้วยไข่นกกระทาอันนี้เป็นไข่นกกระทาต้มสุกแล้วนะครับนอกจากนั้นเราก็จะใส่ขิงนะครับเดี๋ยวเราจะซอยเป็นแว่นๆใส่ ต้นหอมญี่ปุ่นนะครับซึ่งต้นหอมญี่ปุ่นเนี่ยเราจะใส่ส่วนใบลงไปก็ได้นะครับและส่วนตรงต้นตรงนี้เดี๋ยวเราจะซอยเล็กน้อยนะครับซอยให้เป็นเส้นเพื่อเอาไว้ตกแต่งภายหลังครับ ปกติแล้วเขาจะใช้ น้ำสต๊อกดาชินะครับซึ่งวันนี้เราใช้เป็นน้ำเปล่าเราสามารถปรับน้ำเปล่าให้เป็นน้ำสต๊อกดาชิได้อย่างง่ายดายนะครับด้วยชิโรดาชิตัวนี้นะครับซึ่งพลก็จะใช้อยู่ที่4ช้อนโต๊ะนะครับน้ำในนี้มีอยู่2ถ้วยตวงนะครับเขาก็จะเป็นเหมือนน้ำสต๊อกปลาแห้งแบบเข้มข้นนะครับแล้วก็อาหารญี่ปุ่นนะครับขาดไม่ได้ครับ ก็คือโชยุครับวันนี้เราใช้โชยุของคิโคแมนนะครับมาครบทั้ง5รสนะครับไม่ว่าจะเป็นเค็มหวานเปรี้ยวขมรวมถึงอูมามิด้วยครับ โชยุตัวนี้หมักด้วยวิธีการแบบธรรมชาตินะครับรสกลมกล่อมมากทีเดียวปรุงรสความหวานนะครับน้ำตาลทรายครับคนให้เข้ากันนะครับ ส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ช่วยทำให้เมนูมีรสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นก็คือสาเกครับ เราก็จะรินส่วนประกอบของน้ำสต๊อกนะครับลงไปเลยครับเดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟนะครับเอาละครับในการเคี่ยวนะครับเราจะใช้อุปกรณ์ช่วยตัวนี้มีชื่อว่าโอชิบูตะนะครับถ้าเราไม่มีเนี่ยเราก็ตัดกระดาษไขเป็นวงกลมแบบนี้เจาะรูตรงกลางนะครับวางลงไปที่หน้าอาหารของเราเขาจะช่วยอะไรครับณตอนนี้น้ำซุปมันยังท่วมอยู่ใช่ไหมครับแต่พอเราเคี่ยวไปเรื่อยๆน้ำซุปมันจะจมลงนะครับพอน้ำซุปจมลงเนี่ยครับเขาจะช่วยทำให้ตัวน้ำซุปเนี่ยดึงกลับขึ้นมาให้กระจายความร้อนดีทั่วตัวอาหารนะครับถ้าไม่มีก็เหมือนอย่างที่พลบอกครับใช้กระดาษไขได้ครับตั้งไฟเลยนะครับเราเริ่มจากไฟแรงก่อนครับพอส่วนประกอบเดือดดีนะครับจากไฟแรงเราก็ลดเป็นไฟกลางครับแล้วก็ต้มไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับต้องบอกว่ารสชาติของเขาเข้มข้นนะฮะดังนั้นมันจะไม่ได้เป็นแบบเมนูที่เราทานแบบซุปท่วมๆนะครับเราจะทานแค่น้ำขลุกขลิกก็พอและที่สำคัญครับอยากให้เพื่อนๆลองทำดูครับคนญี่ปุ่นจะชอบทานกับมัสตาร์ดนะครับ ช่วงปีใหม่ทำเก็บไว้เลยครับหม้อใหญ่ๆเชื้อผลครับปีใหม่นี้มีความสุขแน่นอนครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus.
ขนมป๊อปคอร์นนะครับที่เขาฮิตขายกันเป็นกระปุกกระปุกนะครับรสชาติยอดนิยมเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นคาราเมลครับสูตรนี้เนี่ยเราจะสร้างความแตกต่างด้วยรสชาติทอฟฟี่กะทิแบบโบราณครับแตกต่างแต่ว่ายังคงคุ้นเคยอยู่ครับ เวลาที่เราคั่วป๊อปคอร์นนะครับน้ำมันจะต้องร้อนจัดๆครับเพราะฉะนั้นควรจะใช้น้ำมันที่ทนความร้อนได้สูงครับน้ำมันรำข้าวคิงของเรานะครับทนความร้อนได้สูงมีรสชาติที่เป็นกลางแล้วก็ไม่มีกลิ่นครับสามารถเอาไปทำอาหารได้ทุกประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผัดเป็นทอดหรือแม้แต่เอาไปทำพวกสลัดนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกหลากหลายชนิดครับไม่ว่าจะเป็นไฟโตสเตอรอล โอริซานอลแล้วก็วิตามินอ e เรียกได้ว่าปลอดภัยแถมได้ประโยชน์อีกด้วยครับวิธีดูว่าอุณหภูมิน้ำมันได้ที่หรือยังนะครับให้ดูว่าพอมันร้อนได้ที่นะครับน้ำมันมันจะวิ่งออกข้างๆหม้อหรือว่ากระทะนะครับ ปิดฝาเลยนะครับ พอเสียงมันเริ่มนิ่งๆลงนะครับผมก็จะปรับไฟเบาครับ เขย่าหม้อเล็กน้อยนะครับพอเสียงระเบิดของเม็ดป๊อปคอร์นแทบจะไม่มีแล้วนะครับเราก็ปิดไฟได้เลยนะครับ ระบายไอน้ำออกนิดนึงนะครับ ค่อยๆเขย่านะครับจากนั้นนะครับเราจะมาทำตัวคาราเมลรสชาติทอฟฟี่กะทิกันนะครับนี่ครับสังเกตบริเวณขอบๆนะครับตอนนี้น้ำตาลจะเริ่มสีเข้มขึ้นนะครับเป็นคาราเมลเอาละครับตอนนี้น้ำตาลเราละลายดีหมดแล้วนะครับเราก็เริ่มสีเข้มขึ้นหน่อยเป็นคาราเมลนะครับนี่ผมจะใส่กะทิลงไปนะครับ เราจะเคี่ยวให้ตัวกะทินะครับมันงวดลงไปสักเล็กน้อยนะครับ เนยลงไปนะครับตามด้วย corn syrup นะครับ ใช้ได้แล้วนะครับเราก็จะเริ่มปรุงนะครับผมใช้เกลือนิดหน่อยนะครับตัดรสลงไปใส่กลิ่นวานิลานะครับเล็กน้อยจะได้เพิ่มความหอมแล้วสุดท้ายนะครับก็คือเบกกิ้งโซดาครับ เราก็รีบคนนะครับมันจะเป็นฟองๆนะตอนนี้ พอได้ที่ผมปิดไฟนะครับแล้วเราก็คนต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับให้มันส่วนผสมเข้ากันดีในขณะที่ตัว คาราเมลของเรายังร้อนอยู่นะครับผมก็จะเอาป๊อปคอร์นของเรานะครับค่อยๆเทลงไปแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ควรจะรีบทำนะครับเพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานเกินนะครับมันก็จะ ตัวคาราเมลเนี่ยมันจะเซ็ตตัวซะก่อนเราก็จะคลุกยากครับเดี๋ยวเราจะเกลี่ยลงนะครับในถาดสำหรับอบนะครับเหตุผลที่เราต้องเกลี่ยแบบนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำไปอบเพื่อไล่ความชื้นออกให้หมดนะครับถ้าเรากินตอนนี้เลยครับมันจะไม่กรอบนะครับมันจะมีความเหนียวๆอยู่ เดี๋ยวเราจะพักให้คลายร้อนสักครู่นะครับในระหว่างนี้ครับก็เอาพายยาง2อันนะครับค่อยๆแบบว่าคลุกเคล้าให้มันแยกตัวออกจากกันนะครับมันจะได้ไม่เกาะกันเป็นก้อน นี่ครับใครมีเป็นแบบว่าลักษณะเป็นโบว์นะครับหรือเป็นถังป๊อปคอร์นนะครับจะเอามาใช้ก็ได้นะ ยินเสียงไหมครับกรอบเลยนะ สำหรับเมนูนี้นะครับพอตัวป๊อปคอร์นของเราเนี่ยหายร้อนดีแล้วนะครับก็ควรจะรีบเก็บใส่ในภาชนะที่ปิดฝาได้สนิทมิดชิดนะครับก็จะทำให้กรอบทนกรอบนานครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus
หนึ่งในของหวานนะครับที่อร่อยและสามารถเป็น centerpiece นะครับวางอยู่กลางโต๊ะสวยๆได้ นั่นก็คือ pavlova ครับ pavlova นะครับเป็นเมอแรงชิ้นใหญ่นะครับเป็นขนมที่ถูกทำขึ้นมาเพื่อเป็นที่ระลึกการมาเยี่ยมเยือนประเทศออสเตรเลียนะครับแล้วก็นิวซีแลนด์ของแอนนาพาฟโลวา นักบัลเล่ชาวรัสเซียนะครับวันนี้เราจะมาทำ pavlova ที่มาพร้อมกับกลิ่นอายของเบอร์รี่กันครับ ทำ pavlova นะครับชิ้นหนึ่งประมาณสักเส้นผ่าศูนย์กลาง 10 นิ้วนะครับพลเอาปากกาเนี่ยครับวาดลงบนกระดาษไขให้เราคว่ำด้านที่มีรอยปากกาอยู่ด้านล่างนะครับจะได้ไม่ติดตัวขนมของเราครับสูตรนี้เราใช้ไข่ขาวอยู่ที่140 กรัมนะครับหรือประมาณ4 ฟองขนาดเบอร์ 2 นั่นเองครับตีไข่ขาวด้วยหัวตีตะกร้อครับผม พอส่วนผสมเริ่มฟูนะครับเราจะใส่น้ำตาลทรายป่นละเอียดนะครับลงไปทีละ1ช้อนโต๊ะครับ หลังจากที่ใส่หมดแล้วนะครับแนะนำว่าหยุดเครื่องเล็กน้อยนะครับ ปาดขอบเล็กน้อยเพราะอาจจะมีเศษน้ำตาลที่ติดอยู่ตามขอบครับหลังจากนั้นจึงค่อยเดินเครื่องต่อครับ เราจะรู้ว่าใช้ได้หรือยังใช้นิ้วของเราเนี่ยครับ จับส่วนผสมขึ้นนิดนึงนะครับลองขยี้ดูนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเขาเนียนดีแล้วน้ำตาลไม่เป็นเม็ดหรือเป็นก้อนนะครับใช้ได้แล้วครับโรยแป้งข้าวโพดลงไปทั่วๆครับแป้งข้าวโพดจะช่วยให้โครงสร้างของเมอแรงหรือ pavlova ของเราแข็งแรงครับเช่นเดียวกับน้ำส้มสายชูครับทั่วไปจะใส่กลิ่นวานิลาวันนี้เราใส่เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ตะล่อมครับผมแตะส่วนผสมเล็กน้อยนะครับที่มุมกระดาษทั้ง4ครับ เกลี่ยส่วนผสมนะครับให้เป็นทรงกลมครับ เกลี่ยส่วนกลางให้บุ๋มเล็กน้อยนะครับ ผ่านไป1ชั่วโมงแล้วปิดไฟครับปิดความร้อนเตาอบ เราจะใช้ผ้านะครับแง้มที่ประตูเตาอบไว้ครับ การพักเมอแรงในเตาอบเพื่อให้อุณหภูมิลดลงอย่างช้าๆนะครับเป็นการลดความเสี่ยงในการที่เมอแรงจะแตกหรือว่ายุบตัวครับตอนนี้พลพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องแล้วนะครับพักในเตาอบแล้วก็เราออกมานะฮะคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับขนาดเราพักบนเตาอบเนี่ยก็ยังมีอาการแคร็ก แตกนิดๆนะครับถ้าเผื่อเราพักข้างนอกเนี่ยมันจะอาจจะแตกกว่านี้ pavlova เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพลจะทำซอสแบบง่ายๆนะครับวันนี้เราใช้สตรอเบอรี่เยอะมากนะครับส่วนหนึ่งเราจะเอาไปปั่นกับน้ำตาลไอซิ่งแล้วก็กรองเพื่อให้เป็นซอสนะครับนอกจากตัวซอสสตรอเบอรี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะตกแต่งหน้าด้วยวิปครีมครับวิปครีมของเราง่ายๆเลยครับตีกับไอซิ่งแค่เล็กน้อยนะครับวันนี้พลใช้วิปครีมจากเดนมาร์กวิปครีมอาร่าครับเป็นวิปครีมที่มาพร้อมกับ High Stability นะครับก็คือความคงตัวเนี่ยสูงทีเดียวครับปกติแล้วนะครับถ้าคนที่ตีวิปครีมไม่คล่องเนี่ยครับบางครั้งตีแล้วมันจะ over whip แตกแยกตัวตัวเนี้ยปัญหานั้นเกิดขึ้นยากนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งกับคาวหวานเป็นวิปครีมแท้นะครับแล้วก็มีรสนมที่เป็นธรรมชาติมากทีเดียวครับ ที่สำคัญนะครับวิปครีมตัวนี้นะครับมีเปอร์เซ็นต์ไขมันอยู่ที่ 35% ครับเวลาที่ตีขึ้นฟูเนี่ยครับนอกจากอยู่ตัวได้ดีแล้วขึ้นตัวได้มากกว่า 2 เท่าด้วยครับเราจะใช้วิปครีมตัวนี้นะครับอาร่าวิปครีมที่350มิลลิลิตรนะครับเดี๋ยวพลจะตวงออกมาเลยครับ นอกจากอร่อยแล้วนะครับต้องยอมรับว่าพัฟโลวาคือขนมที่มีหน้าตาสวยงามนะครับเวลาที่เราทานอาหารกับที่บ้านกับครอบครัวนะครับวางไว้เป็น centerpiece กลางโต๊ะเนี่ยครับรับรองว่าโดดเด่นสะดุดตาแน่นอนลองทำกันดูนะครับไม่ยากเลยครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ